ก็สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมา ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วในเรื่องของการย้ายชิ้นงานจาก station ไป station หนึ่ง สอง สาม ตาม ตามลำดับที่เราต้องการหรือ ที่เราพูดถึงกันนะว่าเวลาการย้ายชิ้นงานเนี่ยมันจะต้องดูเส้นทางขาออกเป็นหลักนะเส้นทางขาออกหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามนี้ ตัวนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรก็คือให้เราคลิกขวานะครับแล้วก็ view option แล้วก็ show successor นะครับ successor เราก็จะเห็นตัวหมายเลขนี้เกิดขึ้นมานะครับ หนึ่ง สอง สามนี่เกิดจากลำดับการต่อก่อนหลังนะฮะ ทีนี้ ในตัวอย่างนี้ผมจะมาโชว์ว่าในส่วนของถ้าผมจ่ายซอสเข้าไป หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ แล้วผมต้องการให้ station ตัว station เนี่ยทำการจ่ายแบบสุ่มนะแบบสุ่มก็คือผมจะให้จ่ายไปเส้นทางหมายเลขที่ station สามเนี่ย มากหน่อย แล้วก็เส้น station สอง station หนึ่งตามลำดับ อย่างเงี้ยจะต้องเซตที่ เส้นทางขาออกตรง station นี่อย่างไรนะก็ double click เข้าไปนะ ตรง exit นะครับ ตรง exit นะครับ ให้เรา เลือกการจ่ายเป็นแบบ random นะ random แล้วเราก็คลิก apply นะครับ ทีนี้เส้นทางขาออกผมมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามผมจะให้เข้าใจอย่างนี้ฮะ เส้นทางหมายเลขหนึ่งเนี่ย น้อยหน่อยนะฮะน้อยหน่อย ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เส้นทางหมายเลขสองสัก สามสิบนะเส้นทางหมายเลขสามเส้นทางหมายเลขสามคำว่าสามตัวนี้คือเชื่อมโยงกับตัวนี้นะครับมันคืออันเดียวกันเส้นทางหมายเลขสาม เจ็ดสิบ ถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าผมจะให้ผมจะให้เขาจ่ายไปทางหมายเลขสามเยอะหน่อย เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จะให้จ่ายไปเส้นทางหมายเลขสองเนี่ย รองลงมาแล้วน้อยที่สุดก็คือเส้นทางหมายเลขหนึ่งเลขหนึ่งก็คือตัวนี้นะ ผม apply โอเคนี่ผมผมเลือกการจ่ายเป็นแบบไม่ blocking ก่อนนะครับ เขาก็พยายามจ่ายนะครับ โดยที่ที่เราเซตไว้ว่าจะให้จ่ายมาที่เส้นทางหมายเลขสามเยอะหน่อยนะ อันนี้เมื่อเสร็จสิ้นก็คือเขาจะจ่ายมาเส้นทางหมายเลขสาม มากที่สุดแล้วก็เส้นทางหมายเลขสอง เส้นทางหมายเลข สอง สามเนี่ยตามลำดับนะครับแต่จะเห็นตัวเลขเขาจะมีอาการแปลกๆนิดหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าต้องมาดูว่า station ไหน ว่างไม่ว่างอีกนะฮะอันนี้เป็นลักษณะการสุ่มนะครับ ทีนี้มันมีคำว่าบล็อกกับไม่บล็อกนะครับ ก็ เรามาเรามาเรามาลองดูว่าถ้า เป็นแบบ exit แล้ว blocking จะเกิดอะไรขึ้น ผม simulation แบบเร็วๆเลยเนาะ ก็จะเห็นว่า เส้นทางหมายเลขสามก็ยังเยอะนะครับ ก็ยังก็ยังก็ยังเยอะอยู่นะอันนี้คือเป็นแบบ random นะซึ่งอัตราส่วนมันอาจจะดูแปลกๆเพราะมันเป็นลักษณะของการสุ่ม ทีนี้ บล็อกแบบไม่บล็อกผมจะแสดงแบบ ช้าๆให้ดูนะ ในส่วนของไม่ blocking เนาะไม่ blocking นะครับไม่ blocking คำว่าบล็อกไม่บล็อกเนี่ย จริงแล้วจะมาต้องดูเงื่อนไขนะครับว่าสถานี หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองเนี่ยมัน หมายเลขสามเนี่ยมันว่างไม่ว่างเนี่ยหรือว่าอาจจะเกิดปัญหาเดี๋ยวเช่นเช่น station สองมีการ fail นะครับ มีการ fail เห็นว่าในการ random เขาก็ปรับอัตราส่วนทันทีนะปรับใหม่ทันทีว่าให้จ่ายไปที่เส้นทางหมายเลข สามและหนึ่งนะเพราะสองมัน fail นะอันนี้ทีนี้มันไม่มันจะไม่ได้ดูอัตราส่วนที่ผมใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะมันก็จะปรับหมายเลขปรับตัวเลขของมันทันทีว่า นั้นก็คือก็ก็คือ weight ตามอัตราส่วนแต่ว่ามันจะไม่ได้เป๊ะๆตามที่ผมต้องการนะ แต่ถ้าเราเลือก station เป็นแบบ exit และแบบ block นะฮะดูซิเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นว่า simulation จะหยุดเลยนะจะหยุดเลยเพราะว่า เส้นทางขาขาออกหมายเลขสองมันหายไปนะครับ ที่จะจะให้มันทำงานได้ต่อไปเนี่ยจะต้องเข้าไปที่ station สองแล้วก็ ทำการ แก้ไขนะแก้ไข แก้ไขก็ก็จะ run run เข้ามานะแต่ยัง run ยัง run ไม่ได้นะถ้าถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้ผมจะอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดนะ เราจะต้องกดการทำการการ start simulation อีกทีนึงอันนี้มันเป็นวิธี manual นะ เพื่อให้เห็นตัวเลขช้าๆนะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะปรับ ในเรื่องของ อัตราส่วนเนี่ยจากเดิมที่ผมใส่ไว้ตรงนี้เยอะเป็นตั้งตั้ง ถ้าดูในที่ station สามเนี่ยผมใส่ไว้ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเลขที่ออกมามันได้ประมาณ สี่สิบ ชิ้นเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายว่า ตัวเลขหมายหมายเลขเส้นทางหมายเลข ที่เป็นหมายเลขหนึ่งแต่เป็น station สามเนี่ยมันจะ มันจะ เป็นไงครับ เส้นทางหมายเลขสามเนี่ยเอาทีมันเป็นข้างบนเนี่ย ก็จะเยอะหน่อยเนี่ยเส้นทางหมายเลขสาม ก็จะเยอะที่สุดนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่า สถานการณ์ตรงปัจจุบันนั้นมันเป็นอย่างไรนะเมื่อกี้ผมคั่นด้วยการ fail ว่ามันจะมันก็จะปรับอัตราส่วน ของการ ของการ Random ใหม่นะครับ ก็สรุปคลิปนี้นะฮะถ้าเราต้องการจ่ายชิ้นงานจาก station ไปยัง sta- เส้นทางหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแบบหมายเลขสาม เป็นแบบ Random นะครับก็ให้เข้าไปที่ station นะครับ แล้วตรง Exit Strategy Strategy ให้ให้ใส่ให้เลือก Random นะครับ แล้วก็ตรง Open List ก็ให้ใส่ ตัวเลขที่จะให้เข้าสุ่มนะครับ โดยที่ การสุ่มก็คือคำว่า เจ็ดสิบ สามสิบ สิบ เนี่ย จะเป็นในเรื่องของ อัตราส่วนนะ อัตราส่วนว่าอันไหนมากน้อยนะไม่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เป็นเป็นการบอกว่า ให้จ่ายไปทางเส้นทางอย่างตัวอย่างนี้คือเส้นทางหมายเลขสามเยอะหน่อย เส้นทางหมายเลขสองก็รองลงมาแล้วก็เส้นทางหมายเลขหนึ่งน้อยที่สุดนะเน้นย้ำว่าไม่ใช่อัตราส่วนนะครับแล้วก็เมื่อเกิดกรณีมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเขาจะปรับการปรับ อัตราส่วนใหม่ทันทีนะครับ คำว่าบล็อกก็คือ จะจ่าย ถ้า blocking ขึ้นถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่บล็อกขึ้นมานะครับ หมายความว่าเขาก็จะจ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้า station station ไหน fail อย่างเช่น station สองเกิดการ fail ขึ้นมาเขาก็จะปรับอัตราส่วนใหม่ไปจ่ายที่หนึ่งและสามนะครับ โดยที่ยังคงรักษาในเรื่องของ อัตราส่วนอันไหนมากน้อยนะแต่ถ้า blocking ปุ๊บก็คือเมื่อจ่ายตามวงรอบเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะหยุดทำงานจนกว่าเราจะแก้ไขนะทำการแก้ไขเส้นทางขาออกเส้นทางนั้นๆให้ทำงานได้ตามปกติ นะครับแล้วก็อย่าลืมกด start อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทำการ run simulation นะอันนี้เป็นแบบวิธี manual เนาะแต่ถ้าเป็นเป็น automatic เราอาจจะต้องเขียน โค้ดขึ้นมานะครับหรือว่าบางครั้งถ้า fail มันเป็นแบบ automatic เนี่ยตัว simulation ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ